กีบปืนก,กับมือวันทิศก็ได้เอาผ้าลง่มในทั้งวันสะหลวงเนะะาะรถกระลายสมควรเหมือนนี่เนาะไก่ทอดสงการเนี่ยตอนนี้เขากำลังซื้อขวมไปห่อตลาดเลยเนาะกำลังซื้อขวมช้างไปแต่ารถกระลายคพ,พี่น้องเลยทั้งหน้าทั้งหลังวันนี้สะหลวงก็มาก,กับสาวพ่วงเนาะเหมือนเนาะมาโลตลาดมาหาซื้อเสื้อผ้าอะไรคนพี่น้องเลยลารถกระลายจ้ะ เพงได้สาวพ่วงคหอกฤชขวมกันคันปุ๊งไงจนเห่ลังเฮ่ <c oughs> <c oughs> ข่าง,งชาวพ่วงสลวงไปเนะดดาะรถดไปทำมาไก่เดียวโดดกรนะจายเนาะไก่ทอดเชฟสุสการเพยายาีน่น้องเลยปรูมาแต่ไทยกับมีเนาะปรูมาแต่บ้านแต่ทรงกับมีเนาะบ้านเมืองไก่มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ คนละคนกับยูไทยกับยี่ยมพ่อเยีม่มยมแย์นอสงการที่ขวบกับพี่น้องเลยอันนี้กัเป็นทางลงไปทั้งสวรรค์พู้ลดเลนาะไปน้อยนึงกต่ซีเมนบนห้านแถวขายปิงป้งไก่เนาะปิ้งไก่เชโน่ดกูกระไรข้างสะดวกมากอะขวบแล้วเานาะนอซีขาในตลาดพู้ลดวันนี้เนาะมาหาเราซื้อซื้อผ่า มากับตะพ่วงอะไรเนาะถ้าสะดวกกับตะพ่วงกับอะไรไปน้ากันจะได้หมดแล้วเนาะไปท้ายคิดกับน้ำกันคือว่าวันนี้กับวากันส่วนนั่กันมาตลาดเนาะมาหาซื้อสะพานเนาะแหละจะเศร้าเนาะมือนกับจะวนเนาะซื้อเหมืองหลานจ้าไหมอันนี้ก็บซีเมนตลาดน้อพี่น้องตลาดเซโนเนี่ย เม e ืองก็ถึงพรานแวงสวรรค์นักขิตจอดเป็นทีบเลยนะเบิ่งกับขนกับขึ้นลายคุณน้องเลยว่ามาแต่ไทยกับนี่เนาะแค่เสียรถไปผากกอนแบบนี้เนาะคิวรถเต็มมือจักสาร่วงบอกยันคิวรถเต็มจักแล้วคิวรถจักรนะโอ้มีน้ำเปียกแห้นมีสงการว่าซักน้ำเรือว่ สิง <c oughs> กรอนน่ยว่าถ้าข่ามาในตลาดทุ่งหอนคนพี่น้องเลยนี่กบับรนคิวรถจักเนาะว่ามอเตอร์ไซค์เนาะก็เต็มอัดเลยคนพี่นอ้นองเลยคุณมีบอลจอดบอลวงด้วยจนมีบอลจอดเนาะต้องคอยขยับขยับเข่าเธอเล็กเธอหน่อยคือว่าเลยเนาะ ไปทอดชุงกาดคะประชาชนก็มาหาซื้อแนวอยู่เนี่ยกินกับเข่ากับน้ำเน่าเมื่อไหร่จุนางเทามูคูมากคะเพราะได้มีแนวสุกินเนาะปวดหัน้องเลยอ้าจอดให้สะกพวงเข้าไปนี่เข้าไปในคุณบ่ออกมาง่ายเลยนี่ตุนอีกันเนาะคร้องลงสะดวงกันช่งก่อนเนาะอ้าวปัวพี่น้องเลย สีใหม่เนาะเป็นมุ้ยฮันมองจะจอดรถเต็มไปด้วยเนาะโู้ยทางสาวพ่วงก,ก็ไปจอดไปพุ่นเนาะเลยตอนนี้เขาก็จอดรถยังไม่แล้วไปที่ร้อยแล้วเนาะทางสะดวกการสิพาพ่อแม่พี่นอ FC, ้องดูใบเอฟซีวนะัดสุขพุนเนาะพาไปรอบไปฮับไปส้มเบิองเนาะพ่อพี่น้องว่าอยู่ตลาดขายอยังแน่เนานะโอ้ยนกระลายเนาะมามื่อนอี้กันเนาะอ่าไม่เช็ด เจตุงกาลเนาะครับพี่น้องใวการมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่มายามพี่น้องเนาะเนี่ยสระวัตรสภาพโลเนาะขายในอยู่ในกินกับข่าวกับน้ำเนาะอาหารบ้านนอกบ้านหน้าว่าขายยังเน่เนาะอ่ะพี่น้องเลยอันทั้งสระวัสิไปทั้งโซนนี่ก็จะเป็นพวกขายพวกเนี้กับข่าวกับน้ำเลยเนาะเป็นพวกพักอยังเงี้ยบพี่น้องเลย อาหารการกินเลยเนาะอาหารบ้านนอกวันนาโดยทางสะดวกไกลอยากว่าคอยก็ขอโทษขออภัยน้ำเด้อเนาะทางสะดวกง่ายผมมีไม่เนาะพรมพี่นเนาะเสียงก็อยากให้คอยเนกาะขอโทษขออภัยน้ำไม่ได้เด้อเนาะพรมเพี่น้องะเลยพักเนาะหลายพักหลายแนวเนาะพักสลัดพัก กะลายยางเลยพี่น้องเลยผักบัวผักหอมหลายสนิทเนาะหมักพ,รพ,รมพีชพลาพี่น้องเลยกล่องบักใหญ่มีผักบัวผักหอมสมบัมาชุมการเนาะเอาคูดมาขายขี้มิ้นพลาพี่น้องเลยเจ้ะ อยู่อีกมื้อนี้กั็อื่นกะสิได้เอาพระลงเมาทางบ้านสะดวลกันเนาะพวกเรากะเอาขิงมิ้นเอาหยังยหลอกพูนมาขายเนาะคุณพี่น้องเนาะเฮ็ดน้ำขิงมิ้นน้ำอบน้ำหอมแหละลงไปส่งพระหลายนะคนมามื้อนี้กเออถามหมุนชั่องไม่ต้องไปย้อนฟ้าหนาวอากาศฮ้อนเย็น เนี่จะเป็นเขียดหน้าแล้วพี่น้องอาหารบรนอกบรรนาอนนี้เขียดคำเป็นเขียดคำเนะไปการจากมื่อยแนี้ยังเห็ดยังเห็ดขาววะนี่นี่จะเปมน้ำพวกเนาะ แกงน้ำหัวคนพี่น้องเลยหอยจุกหอยที่ยงวอดนี่น้องบอลหลุดน้องอะเดยอดยนี่กินสรีมากเสตดยาะพร่น้องถ่ายอยงเยนี้าหมักหมักหมักต้องมาทงไท้หมักอมักต้องมาทงเท่าไรนี่สามพัน แพงนะพี่น้องหมักหมักต้มนะตำใส่ในหมดแรงนะแซ่บหมักต้มหมักต้มมาขหมักต้มนะจรวดก็เพื่นก็บม่ค่อยถือภายในนะอันนี้ก็จะเป็นโซนทั้งขายเนวอยู่ในกินกับเขากับน้ดเนาะเป็นหมักไม้เป็นพักเป็นยังเด็กพี่น้องเลย ย่างเลยเนี้ยเนาะ,ะ,ะ,ะนี่กับปลาไหลก็แล้วเนาอะอันนี่สรวงกับมาก็สาวพวงเนาะแต่กาวก็บ่ได้คอยมานํากันหรอกมาตลาดเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสไ้ชวนกันมาตลาดเนาะพี่นอ้องทางเฮาก็บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกกันแต่ลนแล้วเนาะ ใส่เด็สาพวงบ่เนี่ยเห็นสาพวงแยกกันเวียนซ้ำบ้เนานะสาพวงก่อนเนะาะสรวงกับมอเตอร์ไทยคลิปเนาะงอกมากเห็นสาพวงบ่เนาะสาวพวงกับเวียนสะรวงกันแล้วบานต่างคน,นต่างหากันเนาะไปหาสาวพวงก่อนบ่เนี้ป้าลูกค่ะ บนห้าเสริมสวยจุดเต็มนะพีนะ่เนาะลายค้นเติมเนาะมีไม้ไปกงมาเห็ดสีผมนะพี่เนาะหาสะพ่วงก่อนสะพ่วงไปทา้งรายระบาดภาพกระยับชีสเฮือนนี่เด้อเนาะสะดวงกระจับเอาเนาะ ต้ขอโทษขออภัยในงานพ่อสาวพ่วงแล้เนาะสาวพวงขอหาเจ้าสบายดีจะมาชางได้นะไข่อยกับมอโอิลบ่อนอ่ข้โพดเนาะสิบนมาเลยมันบอกแขงบ่อย่างเงินไทยกับยี่สิบบาทนบาท่จะเข่าจังคูเนาะข่อยยังไ่ได้ซืออยังได้ข่อยนะข่อยหางงมากเราเบื่อเจ้าแยกกันนะพวาไปไปรอทางไรกบ่ดนี้ไปไป น้ำหนาได้เจ้านะเจ้าได้น้ำหนากอสาวพวงเพิ่นไปซื้อหมักซีดีมากระโปงเพื่นไปน้องเลยคุณเป็นเสมอเฮ็ดหวานกินพอจังหาเพิ่นบ่เห็นเนาะคนกระลายพื่อนไปน้องเลยเข้ามาตลาดกระห่อนเอ้าเนาะช่วงวันห่อนอ้าวเพื่อนไปน้องเลยนา่ยังจะเศร้าเลยนี่เราไปสะพวงจะอยากไดปยังจับเอารุษสาพวงไงจับอารุษ พ่อสาวสายสวัสดีพ่อมาแต่เศ้าพ่อจัดนะ่ใช่ไหมผู้เดียวมาลายคนด้ยัจะซื้อยังใคเขากัมกากัมาแม่นาจิมานกับสาวพ่วงคุณไปเลยพอไรเนนี่ฮะาบามหาหาซื้อเสื้อผ้านี้แม่ได้แ้วพ่เจ้านะเสื้อดีสุการนะเสิเดียวดเขียว่อเป็นแก้งว่าตัวของแท้ว่าเออโูภเพียวได้สชินะาจ้ดกันเนาะ ไปไปผขยบันไปกันได้ดไแยกนีชาพวงสีพนแม่เจ้านัไปยดเตี่ยนชินาบาสว่างนี่อ๋อสีเงาขยับพี่น้องเลยหสการเด้อเนาะเป็นตืบเป็นตางในเป็นตบปนตบ่นใส่ขยัประยอมนะเตี้ยนน่ตื่นัวองจากพวงเลยเนาะลายสีพี่น้องเลยห่ชาพวงเปิดงอมอยู่เนาะขยัอมบ เนาะแม่จจกยอมแม่าโซนนี้ขายเสื้อผ้าเนาะพ,พี่น้องเสื้อไหมสินไหมนอะกจากพื้นงามเนาะอืมเนานะเนาะนี่ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะอันที่ว่าเราไปลมอมากินนี่ก็โซนทั้งขา,ขายเครื่องอาหารการกินน้ำพอิกผัดหน้องบ้านนอกบนะ้านนาอ๋อเนาะเสจการสงการกะพระเจ้าก็มาหาซื้อเสื้อผ้าเสื้อแพ้หนาะส่งเสื้อให้พ่อ่งน,น่องเลยเมื่อนุงนะ่งเนาะคือกับสายลวงไงเนาะ พอปีใหม่แล้วเขาก็ยังเลยเสื้อผ้าใหม่ๆเมื่อใส่เน,น้องพี่น้องมีใจตัวงามเนะ้องพี่น้องโอ้ยเนาะตัวงามลกะมันแพงกะคือว่าได้เงินเทาบัวเถืองน้อพี่น้องนะตัวงามกะมันแพงกะเงินเทาบัเถืงเนาะเงินบัวเถืงไงเนาะเงินบัวนะลายอาแต่ตัวที่ว่าเขาพอใส่นะ สะพวงในเสืยงงามสีขาวนี่เอาแม่หาแม่แคสายเดียวแล้วดีสุขการสะพวงเลย,เเเยชาวตัวแรงก็เสียรายแบบมีตัวงามสวนง,งามในสะพ่วงสิ้นเขาไม่รองเลยอืมแต่ผืนงามเนาะโอ้ผืนไทยได้นี่ยเจ้าพวงนี่งามเนาะ Men mặt tố ngam là ngân bột thương tập phường ngân bò lại. à hai sự việc gì? đi sự việc gì? Một chứ hai sự nga mặt tùng nga mặt tùng đi แาหมกามาซื้อเสือฝาสะ่วงสะพวงสะวงคุณม,มอมเจ้า,า,เ,จาเจ้าชิชัยคอชื่อแหยว่าไงนี่ทำการมอเย็นสบายด้เนี่ยแ <c oughs> น่นเราตาข้างไดนะ้หล่ะนอกจะเพิม่มโหมีใจตรงามนาจะเพิ่โดยน้องมานีสะรวงกามาอตลาดมาซื้อเสื่อซื้อส่งอย่เนาะ ปีใหม่นะซึ่งเมื่อนงดินสงการรอบพี่น้องเลยโดยสำหรับคลิปนี้จรวงการใชได้จบลงเพียงแชมป์นี้เนาะถ้าจรวงบอผิดพาประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะก่อนเดินก็นขอฝากอ่พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเอฟซีจรวงเนะาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จรวดเนะด้อเนาะโอ้ยสำหรับคลิปนี้ใช้จบลงเพียงแชมป์นี้แนตะ่ขอกล่าวค้ามบาสบายดีสบายดีเนาะโดย